แล้วมึงคิดดูนะ ถ้ามึงเอาเงิน400,000ของมึงไปซื้อวัวเนี่ยมึงต้องใส่กางเกงเจเจไล่ทุ่งขนาดไหน <laughs> ฮะ มึงลองคิดดูนะ ว่าถ้ามึงมีเงิน400,000แล้วมึงไปซื้อวัวสมมุติว่าวัวตัวละ50,000นะ เดี๋ยวนะหารก่อนนะพี่หนึ่งนะ400,000หาร50,000 400,000เลขศูนย์กี่ตัววะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเอาหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนวัวเอาตัวละ20,000ก็แล้วกัน ตอนนี้มันไม่มีหรอกวัวตัวละ50,000นะ หาร20,000 2 0 0หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นเอา20ตัว เงิน400,000ซื้อวัวตัวละ20,000ได้20ตัว ตาย <laughs> มึงจะต้องซื้อที่กี่ไร่ มึงถึงจะเอาไปทำเอาวัวไปเลี้ยง ถ้ามึงไม่มีเงินซื้อที่นะ ถ้ามึงไม่มีเงินปลูกหญ้า ถ้ามึงไม่มีเงินจ้างลูกน้องไปไล่วัวนะมึงบักขาลีบ กูไม่อยากจะคิดว่ามึงจะใส่กางเกงเจเจวิ่งเท่าไหร่ <laughs> เลี้ยงวัว20ตัวไม่ใช่ง่ายๆนะ ไม่มีที่นะ ที่ดินมึงมีไม่พอ มึงไม่มีที่ดินเลี้ยงอะนะ กูบอกเลยว่ากางเกงเจเจมึงเนี่ย มึงวิ่งไล่ทุ่งมึงถือไม้เรียวอย่างนี้อย่างนี้ทั้งวัน <laughs> สนุกม่วนกุ๊บกูสิบอกใคร <laughs>
เหนื่อยใจแทน
แล้วบอกว่าอะไรนะ มึงไปสร้างบ้านมันจะจมทุน มึงจะไปอะไรขาย4 ล้าน บัก นี่นะ ถ้าฉันน่ะ ฉันมีที่นะ มันมีโฉนด มันมีบ้านน่ะ เขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นะมึง ต่อให้กูขายไม่ได้นะ กูแค่ถือเข้าไปในธนาคารนะ กูแค่ถือกระดาษอันนั้นนะเข้าไปในธนาคาร ถ้าสมมุติว่าราคามันประมาณล้านหนึ่ง สัก200,000ได้ไหมสัก200,000สัก300,000หรืออะไรนี่กูเอามาได้ตลอดนะ กูเอามาได้ง่ายมากๆนะ กูจะบอกให้ไอ้กระดาษนั่นน่ะนะ กูจะบอกให้ แต่วัวมึงไปฝากธนาคารได้ไหมวะ กูถามหน่อย วัวมึงเนี่ย เอาไปค้ำประกันเงินกู้ไม่ได้ไหม เอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้ไหม มีวัวอยู่30ตัว มีวัวอยู่20ตัว ไปกู้เงินธกสมึงลองไปกู้ดู เขาจะให้มึงไหม ฮะ เขาจะเอาวัวมึงไปประกันไหม กูถามมึงหน่อย ที่ดินเหรอ ไม่มีโฉนดสักใบ แต่ว่าไอ้กระดาษของกูนี่ธนาคารไหนเขาก็รับนะ กูบอกเลย กูถือไปแบงค์ไหนนี่เขา มา เนี่ยนะ มูลค่าประมาณล้านหนึ่งนี่กูจะเอาแค่100,000หรือ200,000นี่กูบอกเลยง่ายมาก กูจะเอา400,000 500,000กูบอกเลยง่ายมากนะ
ปาดแม่ มันเกื้อนอยู่ในกวน
เงิน400,000ซื้อทองได้ประมาณ10 บาทใช่ไหมพี่หนึ่ง บาทหนึ่ง40,000เงิน400,000ซื้อทองได้ประมาณ10 บาท แทนที่สิ้นปีมา จะได้ตักขี้งัวขายนะงัว20ตัวมันจะขี้เท่าไหร่พี่งัว20ตัวมันจะขี้กี่ตัน แล้วขี้งัว1กระสอบขาย50 บาทนะ เมื่อวานแม่ สาลองหารให้ดูแล้วว่า เงินเท่าไหร่นะ ขี้งัวที่จะขาย พี่หนึ่งเก็บอีอัมพร ทองอินเนี่ยทองอะไรนะทองทิพย์เนี่ยนะเก็บมันไม่สนุกไอ้นี่มาจากดาวอังคาร <laughs> ถ้ามีเงิน400,000แล้วมึงซื้อวัว20ตัวมึงคิดดูนะว่าสิ้นปีนี้มึงต้องตักขี้งัวเท่าไหร่มึงต้องตักขี้งัวกี่กระสอบแล้วมึงขายขี้งัวปีกระสอบละ50 บาทนะแล้วถ้าเป็นอีกล้วยนะกูบอกเลยนะกูซื้อทอง10 บาทอะอย่างมากก็เส้นเท่านี้เว้ยไม่งั้นก็เป็นทองแท่งนะแล้วทีนี้กูก็ไปไว้ที่หัวที่นอนกูนะ กูทอง10 บาทกูเนี่ยเอาไปไว้ที่หัวที่นอนกูกูจะตื่น8 โมงแล้วกูจะตื่น10 โมงมันก็ไม่ร้องอะนะมันก็มาไปบอกมา <laughs> อันนี้นะ เงิน400,000ของกูนี่นะกูจะไปนอนไว้เนี่ยมันหนุนหัวนอนนะกูจะตื่น8 โมง 10 โมงอะไรก็ช่างกูกูนอนหลับอยู่กูก็ฝันเลยนะเวลากูนอนกูก็ฝันว่าถ้าวันไหนกูลำบากเดี๋ยวกูจะไปขายนะกูจะไปขายแล้วกูซื้อสัก9 บาทก็ได้กูขายบาทนึงนะถ้ามึงไม่มีแรงนะอีดำนะ มึงเอาไปขายสักบาทนึงแล้วกันเอาหนุนหัวนอนไว้นี่แหละทำไมขี้เกียจจังอีดำว่า10 โมงมึงก็ยังไม่ตื่นไม่เป็นไรกูมีทองอยู่ไม่เป็นไรกูมีทองกูขายวันไหนก็ได้ ทองไม่มีทางลดราคาตั้งแต่กูเกิดมาตั้งแต่บาทละ 4,000 ที่กูเห็นครั้งแรกตอนนี้บาทละ 40,000 <laughs> กูเกิดมานี่นะตั้งแต่กูรู้จักทองตอนที่กูยังเด็กๆอยู่นะได้ยินพ่อได้ยินแม่บอกว่าทองบาทละ 4,000 ตอนนี้กูอายุ40 กว่าทองบาทละ 40,000 ทองไม่ลงราคาหรอก ใครจะว่ายังไงก็ช่างทองไม่ลงราคาพี่แนนสวัสดีค่ะ เนี่ยนะ แทนที่กูจะไปซื้องัวนะ งัวนี่นะ ตื่นเช้ามานี่ร้องยังกับอะไรให้เอาไปเลี้ยงทุ่งให้เอาไปปล่อยทุ่งน้องพงฝังมันเลยยายนั่นฝังมันเลยพง <laughs> เสียอรรถรสในการเมา ซื้อทองไว้นะไม่ว่ามันจะเป็นทองแท่งทองอะไรก็ช่างนะกูจะซื้อทองไว้เพราะมันไม่ร้องให้กูพาไปเลี้ยงนะทองไม่มีทางให้ไปร้องให้พาไปเลี้ยงถ้าสมมุติว่า กูแบบกูขี้เกียจอะนะกูขี้เกียจอะ แบ่งไปขายสักบาทนึง นะ ถ้าเกิดว่ากูไม่มีอยู่ไม่มีกินนะกูแบ่งทองไปขายแต่ถ้าเทียบกับมึงตักขี้งัวจนขาหัก <laughs> มึงเนี่ยนะ ขายทอง1 บาทสมมติว่ากูมีทองอยู่10 บาทเงิน400,000ขายทอง10 บาทนะกูได้เงิน400,000รับรองว่าถึงวันที่จะต้องขายทอง400,000เนี่ยนะมันจะต้องเพิ่มเป็น500,000อย่างแน่นอนมันต้องมีขึ้นบาทละเล็กบาทละน้อยแน่นอนว่ะแต่ว่าในช่วงที่เวลาที่กูขี้เกียจหรือว่าไม่อยากทำงานหรืออะไรกูก็นอนฝันก็นึกอยู่กูมีทองกูมีทองกูมีทองอยู่หัวนอนอ่ะกูมีทองนะ ถ้าอย่างขี้เกียจมากๆหรือไม่สบายหรืออะไรอ่ะ ขายได้นะบัตรนาวเลยขายได้นะบัตรนี้เลยเอาไปสัก1 บาทยังเหลืออีกอยู่9 บาทอ่ะขายสักบาทหนึ่งได้ตั้ง40,000สำหรับมึงเงิน40,000มึงตักขี้วัวกี่กระสอบฮะสำหรับมึงเนี่ยเงิน40,000มึงตักขี้วัวกี่กระสอบนอกจากมึงต้องพามันไปเลี้ยงแล้วทั้งพามันไปเลี้ยงไปไล่ทุ่งไปอะไรต่างๆแล้วขี้วัวมึงก็ไม่ขึ้นราคาเลยกระสอบละ50 บาทมากี่ปีแล้ว นะ ขี้งัวมึงเนี่ยกระสอบละ50 บาทมากี่ปีแล้วหนำซ้ำตอนนี้คือวัวลงราคามากจากตัวละ50,000ตอนมึงไปซื้อที่ตัวละ50,000ตอนนี้เหลือตัวละหมื่นเศษเหลือตัวละหมื่นปลายๆนะแล้ววัวมึงนี่ก็จ่อยกระจองกระจอดกระจองกระจอดกระจอดนะ <laughs> กูพูดไม่ถูก วัวนี่ก็ผอมจะตายแล้วมึงกะจะไปขายขี้วัวมึงจะไปขายได้ยังไง วัวจ่อยๆจะเอาไหนมาขี้ บ้าบอคอแตก แล้วบอกว่าอะไรนะมึงไปสร้างบ้านมันจะจมทุนมึงจะไปอะไรขาย4 ล้านบัก นี่นะ ถ้าฉันน่ะฉันมีที่นะมันมีโฉนดมันมีบ้านน่ะเขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นะมึงต่อให้กูขายไม่ได้นะกูแค่ถือเข้าไปในธนาคารนะกูแค่ถือกระดาษอันนั้นนะเข้าไปในธนาคารถ้าสมมุติว่าราคามันประมาณล้านหนึ่ง สัก200,000ได้ไหมสัก200,000สัก300,000หรืออะไรนี่กูเอามาได้ตลอดนะกูเอามาได้ง่ายมากๆนะกูจะบอกให้ไอ้กระดาษนั่นน่ะนะกูจะบอกให้แต่วัวมึงไปฝากธนาคารได้ไหมวะกูถามหน่อยวัวมึงเนี่ย เอาไปค้ำประกันเงินกู้ไม่ได้ไหมเอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้ไหม กูมีวัวอยู่30 ตัวมีวัวอยู่20 ตัวไปกู้เงินธกส.มึงลองไปกู้ดูเขาจะให้มึงไหม ฮะเขาจะเอาวัวมึงไปประกันไหม กูถามมึงหน่อยที่ดินเหรอไม่มีโฉนดสักใบแต่ว่ากระดาษของกูนี่ธนาคารไหนเขาก็รับนะกูบอกเลยกูถือไปแบงค์ไหนนี่เขา มา เนี่ยนะ มูลค่าประมาณล้านหนึ่งนี่กูจะเอาแค่100,000หรือ200,000นี่กูบอกเลยง่ายมากกูจะเอา400,000 500,000กูบอกเลยง่ายมากนะ ยิ่งถ้ากูมีทองเลยนะกูไม่ต้องคิดมากเลยสมมติว่ามีทองอยู่กูถอดจึ๊ดเอานี่ไปขาย ต่อชีวิตกูให้สุขสบายได้เลยกูมีเงินเนี่ยกูจะไปซื้อทองกูจะไม่ซื้อหรอกงัวมึงจะเดินตามใครมึงก็เดินเถอะซื้องัวมาก็ต้องเลี้ยงซื้อหมามาก็ต้องเลี้ยงนะ มันจะขึ้นราคามันจะลงราคาหรือโชคร้ายงัวมึงตายเป็นไงวะฮะมึงเคยเห็นไม่ใช่เหรอเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วมันตุยน่ะ จริงไหมพี่นก เลี้ยงงัวเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วงัวตุยเฮ็ดจังไดล่ะบาทนี่ แล้วงัวที่แบบว่าตายธรรมชาติอะจู่ๆแล้วมันตายพี่โค้สวัสดีค่ะวัวที่จู่ๆแล้วมันตายนี่เนื้อมันมึงก็ไม่กล้าจะเอาไปขายให้ใครวะชาวบ้านเขาจะว่าโดนสารเคมีตายหรือเปล่าวะไปกินหญ้าในทุ่งในสวนของคนอื่นเขาแล้วมันไปกินหญ้าฆ่าหญ้าแล้วมันตายหรือเปล่าวะคนที่จะซื้อเนื้อวัวมึงเขาก็คิดเขาก็ไม่กล้าซื้อนะเขาก็ ไม่อยากซื้อช่วยมึงอะ วัวเป็นอะไรทำไมเอาเนื้อวัวมาขาย เราไม่ใช่พ่อค้าที่ขายเขียงเนื้อนะพี่ปิโป้สวัสดีค่ะเราไม่ใช่คนที่แบบว่าเชือดวัวขายที่มันมีเขียงเนื้อตั้งอยู่แล้วจู่ๆมึงใส่ท้ายกระบะไปเร่ขายซีนงัวเด้อซีนงัวเด้อ ปกติถุงละ500เหลือถุงละ120ซีนงัวเด้อซีนงัวเด้อ เป็นหยังคือได้มาขายซีน อันงัวตายแหม มันเป็นหยังตาย สิว่าขากับใจลายได้มึงอำมหิตสิว่าขาตกพูดกับบ่ได้ได้มึง คันสิว่ามันตายคาคอก สิว่ามันแค้นหยามคนแถวนี้เขารู้ทันมึงเบิดเด้ งัวแค้นหญ้าตาย กินยาฆ่าหญ้าแท้ๆกินยาฆ่าหญ้าแท้ๆสวนนั่นน่ะสวนใกล้ๆสวนมันน่ะเขาเจ้าฉีดยาหญ้าเมื่อวานนี่บักอันนี้นะงัวไปกิน งัวมันแพ้ยาฆ่าหญ้าตายอย่าไปซื้อสูซีนมันนั่นอย่าไปซื้อ เห็นบ่ เทื่อก่อนคันกูบ่ไปขายซอยมึงสิได้ขายติซี้นงัวมึงแหม ระวังเด้อ ท้องกูนี่มันบ่มีมื้อตายเด้ เอิ้นกินหญ้าก็บ่เอิ้น ท้องกูนั่น มีเงินเอาไปซื้อทองกูบ่ซื้อดอกงัวกูหลาบแล้ว <laughs> เลี้ยงไปเลี้ยงมาราคาลงปุ๊บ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  <laughs> กูเลี้ยงบ่ทันได้พอปีแหมราคางัวลงว่าแม่นอีหยัง อุ้ยกูเซาเลี้ยงแล้วกูย้านแหม บาดนี้ เลี้ยงแล้วอันมันออกลูกหลายก็ยากอีกเด้บาดนี้ เลี้ยงไปเลี้ยงมาผสมไปผสมมามันออกลูกหลายงัวบ่เป็นราคาบาดนี้พี่น้องอุกกะอุกงัวบ่เป็นราคา แพหยาบหยาบ ขายบ่ได้ค่ะ ขายก็ถูกเดี๋ยวนี้งัวน้อยตัวละ5,000แหมงัวน้อยอันอายุประมาณปีหนึ่งหรือบ่ทันได้ฮอดปีนี่แหมงัวน้อยกำลังเพียงแอวนี่แหมตัวละ5,000แหมอุ้ยราคาหมูยังแพงกว่านั้นแหม งึดหลายราคาหมูยังตัวเป็นหมื่นอันนี้งัวตัวละ5,000แล่นไล่อันนำท่งเพื่อสิเลี้ยงเพื่อสิหยังได้ กูว่าเลี้ยงหมูยังดีกว่านะเลี้ยงหมูยังดีกว่า ได้ขายแน่นอนราคาเป๊ะ เลี้ยงหมูนี่นะ ราคาหมูเนี่ยมันบ่ขึ้นบ่ลงมันบ่โตนแฮงคือราคางัวเด้ บาดนี้ฮอดเวลาเพิ่นมาสั่งเอาโลดพวกกันเคียงหมูนี่แหมฮอดเวลาเพิ่นมาสั่งเอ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 าโลด ตัวใดหนักหน่อยตัวใดหนักหลายตัวใดจังใดจังใดสั่งเอาตามกิโลเป็นกิโลละเลยแหมอันนี้เลี้ยงงัวเพื่อสิประกาศหาพ่อค้ามาซื้อเด้องัวข่อยมาซื้อเด้องัวข่อยประกาศขาย 30,000 บัดที่แท้มาเขามาซื้อแล้ว 18,000 มีดอิ่มซิมบ่ยอมบอกผู้ใดขายงัว 18,000 แหม ซื้อตัวละ 50,000 ซื้อมาตัวละ 50,000 เลี้ยงไปแล้ว3ปีแทนที่สิได้กำไร พ่อค้ามาซื้อโอ้ยตัวนี้มันเฒ่าแม่นี่มันเฒ่าแล้วส่งออกลูกบ่ได้แล้วแม่นี่จักลูกแล้วนี่ งัวข่อยตัวแม่เด้งัวข่อยสิขายตัวแม่ได้ตัวใหญ่ตัวอ้วน ตัวพี่ออกลูกมานี่มีแต่ลูกตัวแม่ตัวนี้ตัวหมาน เขาถามมึงวาน งัวแม่เจ้าตัวนี้นั่นออกลูกจักลูกแล้ว3ส่งเบิดคุณภาพแล้วงัวแม่นี่มันเฒ่าเด้ เจ้าซื้อมาเท่าใดเอาข่อยสิได้ต่อราคาซื้อมา 50,000 งัวตัวนี้ตัวพันธุ์ดีบาซินบาซิน มันเบิดอายุเด้ ข่อยเบิ่งแล้วงัวเจ้ามันเฒ่าออกลูกแล้ว3ลูก แล้ว3ตัวแรกมันเป็นตัวแม่เบิด งัวควายนี่มันสิออกลูกแบบว่าสลับหญิงสลับชายเด้มันสิสลับตัวผู้ตัวเมีย คันมันออกตัวแม่ฮอด3ตัวแล้วตัวหน้ามันก็บ่แม่นตัวแม่ แล้วแม่มันก็เฒ่าพร้อม อนาคตมันบ่รุ่งเรืองแล้ว คันแม่นเอาไปก็สิได้เอาไปฆ่านั่นแหล้ว มันบ่เป็นราคา เขาสิกดมึงซุอย่าง ให้มึงเลี้ยงไว้โดนๆ มึงเอาไว้แต่ขายขี้นั่นแหล้ว แม่นบ่